เดี๋ยวพามาเหยียบน้ำแข็งนะ เหยียบน้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำที่ขาน้ำจะเป็นน้ำแข็งเลย แรงมาประมาณ 600 เมตร เรามาเจอประติมากรรมคุณตา น่าจะเป็นหินคุณตาคุณยายของชาวไวกิ้ง อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกัน มีสมอเรือของไวกิ้ง ตรงนี้คือคล้ายๆเหมือนเป็นท่าเรือของไวกิ้ง ตรงนู้นมีท่าเรืออยู่
มาเที่ยวทะเล เรามาเที่ยวทะเลของไวกิ้งที่ Iceland กัน เช้าๆ ตื่นขึ้นมา อากาศดีมาก มีแง่กระนิ้งไหลที่จมูกนิดหน่อย เราพอที่จะกันตรงนู้นอะเห็นตรงนู้นไหมนี่หินคุณตาคุณยายแล้วเดี๋ยวจะเดินไปทางนู้นกัน สุดยอดเลยค่ะ อากาศ ขึ้นเป็นควัน
เนี่ยศิลปิน AMG เป็นคนวาดกำแพงด้านนี้ของแกลเลอรี่ art gallery ของ Iceland อยู่ริมทะเล พามาเที่ยวเมืองเดินเล่นในเมืองเฮลซิงกิเช้าๆตอนนี้อุณหภูมิประมาณ 5 องศา ร้านค้ายังไม่เปิดเลยเวลานี้ตอนนี้กี่โมงนะอ๋อกี่โมงนะ8 โมงยัง ตอนนี้ขณะนี้9โมงเวลา9โมงฟ้ายังไม่เปิดเลย มาเดินเล่นในเมืองกันชมบ้านรถจอดอยู่ข้ามเขื่อนน้ำแข็งบอกเลยดูดิโอ้โห นี่พาชมเมืองกันนะ เรากำลังจะไปเดินร้านที่มันเปิด 24 ชั่วโมงเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของเมืองนี้ชื่อว่าไอแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ต เราจะไปซื้อของกินกัน ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่า Iceland
ถึงแล้ว Iceland ซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวไปกันนะ มาชมซูเปอร์มาร์เก็ตของ Iceland มีสินค้าตึ๊ดๆๆๆๆเรียบเลยเยอะมากเลยอาหารน่ะดูมีสตาร์บัค น้ำส้มอร่อยมากเขาบอกเลยเนี่ยอร่อยมากเนี่ยอร่อย กินทีเป็นขวดใหญ่ได้เลยอร่อย นี่ครับที่บ้านเขา นี่ของแนะนำอันนี้อร่อย นี่เบียร์หวานมาก อร่อยเบียร์ดำ นี่ โอ้ยอันนี้ไม่ได้ชิมอ่ะที่บ้านเราก็มี อันนี้ไม่ใช่โยเกิร์ตนะ นี่ไม่ใช่โยเกิร์ตนะมันเป็นชีสผสมอร่อยหนึบๆแบบจริงๆฟังเลย ซื้ออะไรกลับไปฝากดีเนาะ ซื้ออะไรกลับไปฝากดีเนาะใครอยากได้อะไรบ้างอะ ชีสเต็มเลย ชีสแต่ต้องซื้อที่อัมสเตอร์ดัม นี่น้ำส้มนี่ก็อร่อยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลน้ำแอปเปิ้ล อร่อยอ่ะของเขาสดๆอร่อย แต่ผลไม้ที่นี่ผมบอกแพงมาก แพงกว่าที่อัมสเตอร์ดัมเยอะ แต่ของเขาสดเพราะอากาศเขาดีอ่ะ อันนี้อร่อยมากอร่อยกินทุกวันเลยเนี่ยอร่อยกินทุกวันเลย เนื้อสดสด ที่นี่ไส้กรอกที่นี่ไส้กรอกนะส่วนใหญ่จะผสม lamb เพราะว่าเขาเลี้ยงแกะ โอ้ยอยากซื้อมัสตาร์ดพริกมีไหม มันน่ากินอร่อยมากเลยซื้อฝากลูก มีไหมมีไหมมีไหม แฮมเบอร์เกอร์เซอร์เซอร์เซอร์มานี่ เดินเล่นซุปเปอร์กัน กินอะไรดี กินอะไรดีพี่ ฮะ อันนี้นะเขาบอกเป็น number one favorite ของ Iceland favorite favorite แต่ the number one ซื้อไปฝากละ ของไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์ ซื้อของกินไหม ไม่รู้อะ ได้สองอย่างเลย